สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ TJX Gaming นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็ผ่านมา ประมาณสักสัปดาห์นึงได้ไหม แล้วนะครับ ก็ หลายคนก็อาจจะเล่นจนเลเวลตันกันบ้างแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เล่นจนเลเวล55 นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เอา มาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ตลอด เวลาที่เล่นมานะครับ ตั้งแต่เลเวล1ถึง 55 นะครับ โดยปกติเนี่ยผมก็จะเล่นโหมด Team Deathmatch แล้วก็โหมดอื่นๆนะครับ ก็จริงๆก็จากที่ลองเล่นดูมานะครับ ก็บอกเลยว่าต่างจาก beta พอสมควรเลย ตรงไหน หลายเรื่องเลยครับ ก็เอาเรื่องที่อยากบ่นก่อนแล้วกันนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือเรื่อง UI คือแบบ UI มึงจะกากไปไหนครับ ตอนมาเปิดเกมมาครั้งแรกๆนี่ 2 วันแรกนี่โคตรงงเลยครับ คือไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน add เพื่อนยังไง จอยเพื่อนยังไง ชวนเพื่อนยังไงนะครับ ก็โอ้โห UI คือแย่มากนะครับ รวมไปถึงพวก ระบบต่างๆ เช่น พวกการแต่งปืน อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีผมจะแต่งปืนผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะต้องปลดล็อกอะไรยังไงบ้าง คือมันแบบ คือผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่า UI อะมันจะทำคล้ายๆกับพวก Netflix Hulu อะไรพวกนั้นนะที่มันเป็นแบบเป็นช่องๆอะแต่แบบคือบอกเลยว่ามันไม่ work นะครับ มันไม่ work เลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าคือแบบต่างกับ beta มากๆเลย คือเรื่อง sbmm ครับผม ตอนผม เล่น beta นะ ผมเล่นกับเพื่อนนะ ไม่ว่าจะ cross play mouse keyboard หรือจอยนะ คือไม่มีปัญหาเลย ผมกับทีมผมเนี่ย คือแทบจะแบบชนะเกินอัตราการชนะคือเกิน 75%นะเอางี้ดีกว่า แต่พอมาอันนี้คือแบบโอ้โห ตึงทุกเกมครับผม ตึงมากๆ ตึงจนแบบว่ามันถึงจุดที่แบบว่า ผมต้องทำวิดีโอมาบ่นนะแล้วก็แบบแอบท้อนิดๆนะกับความตึงของมันนะ คือผมเล่นจอยใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็จับผมไปเจอคนที่แบบเก่งอะแบบ เก่งแล้วคือผมเอางี้ผมก็ไม่ได้อวดเลยนะแต่ผมก็เล่นมานานแล้วอะผมเล่น Call of Duty มา ตั้งแต่ภาค Modern Warfare 2 ของอันที่แล้วอะ Trilogy อะ ผมก็มันก็ รู้วิธีเล่นอยู่พอสมควรอะไรเงี้ย คราวนี้มันก็จับผมไปเจอ โอ้โห CDL LMO อะไรเนี่ย ไอ้พวกแข่งแข่ง hardcore hardcore ทั้งหลายแหละโอ้โห แม่งจะคือแทบจะทำให้ทุกแมตช์ของผมเนี่ยมันกลายเป็นแบบ CDL ไปแล้ว Call of Duty League อะ ซึ่งแบบบางทีคือผมก็ทำงานมีครอบครัวไงแบบพอหลังเลิกงานผมก็อยากจะกลับมาเล่นนั่งเล่นชิลๆคุยกับเพื่อนเฮฮาแต่นี่คือแบบ โอ้โห คือมันเข้มมากอะมันตึงมากอะเนี่ยผมนอนตี 4ตี 5มาหลายวันแล้วเพราะหัวร้อนอะแล้วเวลาที่ผมหัวร้อนผมจะเป็นประเภทแบบว่าต้องเอาให้ได้อะไม่ยอมจะเอาชนะอะไรเงี้ย นะครับน้องๆไม่ควรทำตามนะครับ โอ้โห แล้วก็ไหนจะเรื่องพวกแบบว่า stat หรืออะไรเงี้ยที่มันไม่มีฟีเจอร์หลายอย่างที่ขาดหายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นstat barracks เนี่ยหายไปไหน คือผมมองว่ามันน่าจะ คือต้องการที่จะ มันรู้ว่าจะมีคนหัวร้อนแบบผมอะแล้วแบบมันก็อาจจะเป็นแบบกันพวกคนแบบ คนคลั่ง stat อะไรเงี้ย คนที่แบบว่าต้องให้ win lose ตัวเองสูง KD ตัวเองสูงอะไรเงี้ย ในขณะที่มันก็ปรับเกมซะตึง Call of Duty League Hardcore โอ้โห MLG โอ้โห ไม่อยากจะพูด นะครับนะก็เลยต้องมาบ่นเนี่ย แล้วคราวนี้มันก็ทำตรงนั้นป้องกันนะคือบอกเลยว่ามันวางแผนมาดี ผมวิเคราะห์อย่างนี้นะ ผม TJX Gaming วิเคราะห์อย่างนี้ว่า คนที่ happy อ่ะ กับสถานะเกมปัจจุบันอ่ะคือคนที่แบบอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ หรืออาจจะเป็นแบบผู้เล่นสาย chill ของจริง ที่แบบว่าก็เล่นไปอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรมากพวกกลุ่มเนี้ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ พวกกลุ่มนี้คือเขาก็จะ happy อ่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม hardcore อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่ม hardcore สมัยผมเล่น Call of Duty Modern Warfare 2019 นี่คือผมก็เล่นมาเยอะมากอะเล่นแบบ 700-800 ชั่วโมงอะ สถิติอะไรผมก็ดีหมดเลยนะ แต่แบบ มันก็ไม่ได้ <coughs> ดีมากอะไร แต่ว่ามันก็ถือว่าแบบโอเคอะไรเงี้ยมากกว่า average มากกว่าค่าเฉลี่ยเงี้ย
พี่อยู่ฝั่งเดียว
โอ้โหพอมาภาคนี้คือตรงกันข้ามเลย ผมโดนยับเลยครับ ผมโดนยิงยับเลย นะขนาดเล่นเป็นทีมคือแบบยังเอาไม่อยู่อ่ะ ในขณะที่ตอนเล่น beta มีอยู่วันหนึ่งแพ้แค่หนึ่งตา เล่นเป็นร้อยร้อยเกมเลยแต่แพ้แค่หนึ่งตา คือรู้เลยว่าตอน beta มันตั้งใจปรับ sbmm ลงอะตอนแรกผมก็คิดนะว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเมาส์คีย์บอร์ดมันดีกว่าวะมันแบบ มันดีกว่า นี่คือแบบปัจจุบันนะ นี่ผมยังไม่ได้เอาจังหวะแบบจังหวะโบ๊ะบะมานะ จังหวะที่แบบว่าผมเห็นศัตรูหลังศัตรูเงี้ย แต่แบบผมยิงมันแล้วแม่งปุ๊บ หันเมาส์มา ยิงผมตายอะคือโกรธมาก ผมขอบ่นหน่อยเหอะ <laughs> อันนี้ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไอเกมหมาเนี่ย ไอเกมหมาเล่นเจอกันพรุ่งนี้เนี่ย คือแบบโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับ ผมนี่พยายามทุกวิถีทางแล้ว พยายามแบบ ปรับ sbmm ให้ลง พยายามแบบหาวิธีอะที่ทำให้แบบทำ sbmm ลงอะ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้อะจริงๆมันมีวิธีแหละ ผมเห็นฝรั่งมันใช้กันไอ้พวกที่แบบว่าตาหนึ่งได้ nuke 3ครั้งอะไรเงี้ย คือมันเอาคนที่แบบว่า stat กากๆเลยนะแบบหรือเป็น account ใหม่อย่างเงี้ย on ทิ้งไว้อีกเครื่องหนึ่งอาจจะ on ทิ้งไว้ PlayStation หรืออะไรก็ว่าไปแล้วมันก็เอาตัวเองอะจอยตี้ของคนนั้นของ account เด็ก account นั้นไป account noob นั้นไป แล้วมันก็เอา account นั้นนะไปฆ่าตัวตายไปแบบวิ่งให้เขายิงอะไรเงี้ยเขาที่เขาเรียกกันว่า reverse boot อะเสร็จแล้วมันก็ไปจอย มันก็ไปจอยกับ account นั้นแล้วมันก็ให้ account นั้นนะเป็นหัวตี้แล้วก็หาปาร์ตี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราก็จะได้ห้องไก่เลยอะห้องแบบเป็นห้องที่ไกลจัดๆเลยแล้วจะ nuke กี่ลูกก็ว่าไป นะครับแต่ผมไม่อยากทำอย่างนั้นไงเพราะหนึ่งผมต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วก็สองมันไม่ได้เก่งจริงอะมันไม่สนุกจริงอะ เออมันเหมือนทำเพื่อ YouTube อะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่าผมอยากได้คลิป YouTube แบบที่มันเป็นแบบ เป็นเพียวๆแบบเอาเรียวๆเลยดีกว่าไม่ใช่ว่าต้องมานั่งแบบ มานั่ง reverse boot อะไรอย่างนี้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้เลยครับผมอันนี้มันเป็นคลิปไม่ที่แบบไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีสาระอะไรนะคือเป็นคลิปที่แบบฟังผมบ่นล้วนเลยนะครับ หลักๆคือเรื่อง UI แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง sbmm คือมึงจะตึงไปไหนเนี่ย นะครับเหมือนภาค 2019 ตอนช่วงแรกๆเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนิดนึงคือ crossplay อ่ะ คือ Xbox อ่ะมันปิด crossplay ไม่ได้ไง เออราคาเนี้ยถึงปิดได้มันมีวิธีปิดแต่ส่วนใหญ่อะ90%คือไม่รู้ฉะนั้นถ้าผมปิดไปคนเดียวคือผมหาห้องไม่เจอ อ่ะทำไงอะคราวเนี้ย เออก็ต้องเล่นกับ PC แล้วคือ PC ถ้าคนที่ PC เล่นไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะปกติ แต่ว่าเนี้ย sbmm แม่งขันสตึงเลยพอเจอ PC คือเจอพวกแบบโอ้โหแม่งเทราต์มาเลยอะ <laughs> แม่งเทราต์มาเลยโอ้โหแม่งจะแม่นไปไหนอะ คือแบบโหตาแต่ละตานี่ KD ได้ถึง2นี่ก็คือเก่งแล้วอะสำหรับผมอะตอนเนี้ย เออ แต่ผมก็ถนัดจอยไงผมก็เล่นจอยมาแต่ไหนแต่ไรละ ก็เลยแบบว่าเออเนี่ย ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณที่มารับฟังผมบ่นกันนะครับ ก็ที่เหลือก็น่าจะ gameplay จบพอดีก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ยอดมากพี่ capture
สวัสดีครับ
2